ข้อมูลการต่อสู้ ฟังและเข้าใจ ลึกซึ้งไหมครับ มันเป็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุดจินตนาบอกเขาไม่มีความรู้ แต่เขาเป็นนักสู้เขาใฝ่รู้พี่น้อง ตอนนี้นักกฎหมายบางคนฟังแล้ว ลำบากใจเหมือนกัน นะเส้นทางที่เขาต่อสู้ ผมจะรวบรวมบรรยากาศตั้งแต่ตอนเช้าที่ผมมาถึงนะฮะ แปดโมงยี่สิบสี่นาทีเอารถมาจอดตรงนี้ บริเวณเวทีคึกคัก ผมไปเวทีไหนส่วนมากจะหลอมแหลมหลอมแหลมแล้วก็ค่อยจะมีคนเป็นห่วงเหลือเกินแล้วกลัวร้องเพลงไม่มีคนฟัง นะ มาที่คึกคัก ภาพของความจริงใจให้ประจักษ์ ชาวห้วยแร้งรักทรัพยากรธรรมชาติ มาแต่เช้าเลย รักดำรงไว้ให้เป็นสมบัติส่วนกลาง มุ่งดูแลทุกอย่าง อย่างขาวสะอาด ทุกท่านทำงานระดับชาติตบมือตัวเองเลยครับ ระดับชาตินะครับ คือดูแลสมบัติของแผ่นดิน พลังชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน คนห้วยแร้งทุกคนรักท้องถิ่นรักไหมครับ ใส่ใจชูกับบ้าน รักท้องถิ่นครับ อ่า ครับ ผมมาแต่เช้าแล้วเจอเจ้าที่แรงแต่เช้าแล้ว เออคนห้วยแร้งทุกคนรักท้องถิ่น รักป่ารักแหล่งน้ำรัก ผืนดิน โดยท้องถิ่น ชุมชนคนบ้านห้วยแร้ง ฟังนะฮะ ใช้สภาองค์กรชุมชน สภาองค์กรชุมชนนี่แหละ จะทำให้พวกเราได้ร่วมคิดร่วมพูดร่วมคุย จินตนาประชุมทุกวันจันทร์เห็นไหมฮะ มันต้องอย่างนั้น รอให้ไฟเย็นไม่ได้เนี่ยถ้าไฟเย็นยุ่ง นะฮะพลังชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนอ้าวผมผมอ่านตามนะ ใช้สภาองค์กรชุมชน รวมคนปรึกษาบอกแจ้ง ผู้รู้ผู้นำผู้รู้ผู้เข้าใจ ชี้แจง ว่าพื้นที่ ห้วย แล้ง ถูกอุ๊บสิทธิ์ใช่หรือไม่ เขาอุบอุบหรืออุบอะไรกันมันเหมือนกันนะความหมายเดียวกันนะอุบ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมารู้มาเรียนรู้นะ เสร็จมันนะ จะบอกให้ เออ อ่ะ อ่ะ ครับครับขอขออภัยนะครับเจ้าที่แรงจริงๆเลย ข้ามหรือเปล่าเนี่ย เย็นเย็นนะ ท่านพี่ใจเย็นนะ เขาอำพรางสร้างเป็นธุรกิจ และปกปิดข้อมูลมิดชิด จนเกิดการรวมตัวเรียกร้องสิทธิ์ถือเป็นเวทีชีวิตคนด้วยแล้ว นะ ท่านผู้ว่าออกมาเปิดเวทีให้ ที่จันทร์นะผู้ว่าหนีนะ ผมไปเปิดเวทีที่หน้าตลาดกลางผู้ว่าแกไม่อยู่วะ แกหนี ผมเลยต้องแต่งเพลงร้องว่ากูอยู่ของกูอ่ะลูกตกเลยผมก่อนกูอยู่ของกูดีดี ไม่เคยไปขี่รถผู้ว่าใคร และผู้ว่าดอกไอ้ไหน สงสัยจะไปลง เอาแค่นี้แล้วกัน ที่จันทบุรีเอ้ยที่ที่ตราดนี่ท่านผู้ว่ามา ต้องเข้าใจท่านนะฮะ ท่านเป็นข้าราชการ เราก็ต้องเข้าใจกันอ้าวท่านต่อไป ท่านผู้ว่ามาเปิดเวทีให้กล่าวพอใจเห็นพลังแจ่มแจ้ง เห็นพลังพวกเราจำได้ผู้ว่าพูดเจ้ากล่าวเพราะ ฝากดูแลภัยพิบัติที่รุนแรงแกจะฝาก ชีวิตทรัพย์สินทุกอย่างให้ปลอดภัย นะผู้ว่าฝากไว้ มีจินตนาแก้วขาวหญิงนักสู้ ตบมือให้น้องจินตนาเด็ก มีจินตนาแก้วขาวหญิงนักสู้ พ้นจากประตูคุก มาได้ มาแล้ว นะ เห็นไหมสู้จนติดคุก เล่าแนวทางการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และเข้าใจรู้ทันข้าราชการ เขาไม่มีความรู้นะแต่เขาตอบรู้ฝ่ายรู้และเรียนรู้ใช่ไหมฮะ ประสบการณ์ต่อสู้เรียนรู้ เขาจะสู้ต้องสู้ด้วยหลักฐาน จินตนาสู้ด้วยจินตนาสู้ด้วยหัวใจและอุดมการณ์ ใช้ปัญญาบวกการศึกษาข้อมูล ไม่ได้หยุด ทุกวันจันทร์ก็ต้องประชุมกัน ใครรู้อะไรที่ไหนยังไงก็เอามาคุยกัน ก็ได้ข้อมูลครบเหมือนกับที่นี่เหมือนกัน ถ้ามันประชุมเดี๋ยวเราก็จะรู้ข้อมูล รู้จนได้ จินตนาประประชุมทุกวันจันทร์มานานปี เป็นเวทีใกล้ชิดอบอุ่นคือใช้ภูมิปัญญาเป็นทุนแหล่งข้อมูลในพื้นที่ คือที่คน ใช่ไหม อยู่ที่คน ปะโท ผมมาที่นี่ไม่ถูกผมก็หาจากคนนะ วันดีคืนดีเขาก็จัดลูกปืนให้น้องจินตนานี่ รับสารพัด วันดีคืนดีเขาก็จัดลูกปืนให้ มาประเคนถึงหน้าบ้านสอบหัวใจ จินตนาจะแน่แค่ไหน ท่านเห็นแล้วนะครับ ตบมือน้องจินตนาอีกครั้งครับ ขอเรียนเชิญท่านพิธีกรครับ ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับสำหรับอาจารย์สุเวศน์พูด